สวัสดีค่ะวันนี้ก็ พาขึ้นมาด่านฟ้านะคะ พามาดูสับปะรดนี่เมฆเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เมื่อวานคือฝนตกหนักมาก ตกทั้งวันเลยทำให้วันนี้เนี่ยอากาศร้อนแล้วก็เมฆสวยแบบนี้ อุ้ย <laughs> อันนี้จะพามาดูพาเพื่อนๆมาดูสับปะรดนะคะ อันนี้ก็คือปลูกเล่นๆไว้ ก็อยากกระถางนิดเดียวนะคะ ไม่ได้ปลูกกระถางใหญ่ แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมีลูกนี่สุกแล้วนะคะ หอมเลยค่ะ ได้กลิ่นได้กลิ่นออกมาเลยอะแต่ช่วงนี้ฝนตกเห็นไหมคะเนี่ยเสียไปแล้ว ก็คือไม่ได้กะว่าปลูกกินนะคะ กะว่าปลูกเล่นๆสวยๆปลูกกันลิงอะค่ะ คือแบบ ลิงชอบมากวนนะคะ ให้มันมีต้นไม้มีหนามบ้างนะคะ แล้วก็เขาก็ออกลูกมาอย่างเงี้ย น่ารักเชียว จะบอกว่าครั้งที่แล้วอะเราปลูกกันอะลูกใหญ่มากเลยนะคะ อันนั้นก็คือแบบว่ามีดินเยอะกว่านี้กระถางใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็ดูแลดีกว่านี้นะคะ เอ่อเนี่ยค่ะยอดยอดแบบนี้นะคะ ที่เรานำไปปลูกเนี่ย อันนี้ก็ยังสามารถไปปลูกขยายพันธุ์ได้ต่อนะคะ เอาอ้าวหักเลย <laughs> เอาเขาไปปลูกได้นะคะ นี่ หักมาแล้วนะคะ น่ารักอ่ะ ดูน่ารักเลย นี่นะคะ กลิ่นสับปะรดหอมมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่านี่น่าจะเสียนะคะเนี่ยโดนน้ำ อืม แต่ก็ปลูกเล่นน่ารักดีค่ะ อันนี้ก็เอาไปปลูกได้อีกนะคะ อืม